หลังคารั่วซึมเป็นปัญหาสำหรับหลายๆบ้านที่กำลังเป็นกันและมีหลายปัจจัยที่หลังคารั่วซึมไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งคุณภาพของวัสดุและสภาพอากาศคลิปนี้ไดเมทจะสาธิตผลิตภัณฑ์สีกันซึมให้เพื่อนๆได้ชมกันเมื่อรู้ว่ามีพื้นที่รั่วซึมให้เตรียมแปรงทาสี ผ้าประสาน สีกันซึม DIMET MAXCOAT ROOFSEAL WHTE PLUS ขั้นตอนแรกหลังจากเตรียมพื้นผิวเสร็จแล้วให้ทาผลิตภัณฑ์ DIMET MAXCOAT ROOFSEAL WHTE PLUS เพื่อกำหนดพื้นที่สำหรับปูผ้าประสาน หลังจากทา DIMET MAXCOAT ROOFSEAL WHTE PLUS แล้วให้ใช้ผ้าประสานแปะตามจุดที่รั่วซึมให้ทั่วบริเวณ หลังจากนั้นให้ทา DIMET MAXCOAT ROOFSEAL WHTE PLUS ทับผ้าประสานอีกครั้งจากนั้นปล่อยผ้าและสีให้แห้งเช็คความแข็งแรงแล้วทา DIMET MAXCOAT ROOFSEAL WHTE PLUS ทับอีกครั้งเป็นอันเสร็จ ทดสอบการรั่วซึมโดยใช้น้ำที่เราเทสมมุติว่าฝนตกจะเห็นได้ว่าร่องที่มีช่องว่างน้ำซึมผ่านได้แต่เดิม ตอนนี้ไม่มีน้ำรั่วซึมอีกต่อไป ผลิตภัณฑ์ DIMET MAXCOAT ROOFSEAL WHTE PLUS จบปัญหาเรื่องรั่วๆได้อีกนาน เป็นอย่างไรบ้างคะสาระดีๆจากไดเมทเพื่อนๆสามารถติดตามสาระดีๆและข่าวสารของไดเมทได้ที่นี่เพื่อนๆหรือลูกค้าท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์สีไดเมทสีทาบ้านสีทาอาคารสีอุตสาหกรรมงานสั่งผลิตงาน โอ อี เอ็ม สามารถติดต่อโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ